สองเมษายนหกครับผึ้งสำรวจครับ ผึ้งสำรวจครับเข้าไปแล้วครับ เข้าไปแล้วครับ มาสำรวจหลายตัวเลยครับ เห็นไหมครับเห็นไหมครับผึ้งโพรงเจ้าไม่หมวยครับ ผึ้งสำรวจครับผึ้งสำรวจ นี่ผึ้งสำรวจแล้ว มาอีกแล้วครับมาอีกแล้วครับ นี่เพิ่งวางเมื่อวานนี้นะครับหลังกลับมาจากสวน ผึ้งสำรวจครับ เออขอให้มันเข้าอยู่จริงเด้อครั้งแรกเลยที่ทดลองแบบนี้ เข้าไปแล้วครับ ข้างหน้านี้เป็น อ่างน้ำให้เขามากินน้ำนะครับ แล้วก็อ่างปลา แล้วก็นู่นกล่องหนึ่ง นี่วิธีล่อผึ้งง่ายสุดคือต้องมีน้ำให้เขา เข้าไปแล้วครับเข้าไปแล้วครับ ทุเรียนอย่าเห่า ขอให้เข้ามาขอให้เข้ามา รอดูครับว่าจะเป็นยังไง อันนี้เพิ่งวางไว้เมื่อวาน กระถางหนึ่ง ไม่ใช่กระถางหนึ่งย้ายมาจากหน้าบ้านนะครับ ตอนแรกเอาวางไว้ที่หน้าบ้าน ทีนี้ก็เลย เปลี่ยนใจเอามาไว้ข้างหลังบ้านตรงนี้ นี่ครับ เริ่มสำรวจครับเดี๋ยวรอดูครับว่าจะเป็นยังไงเดี๋ยวอัปเดตให้ดู ขอบคุณที่รับชมครับผึ้งโพรงเจ้าไม่หมวย